สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ King Nerd นะครับ เป็น Protoss สีแดงที่ฝั่งขวาล่างนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณออตเตอร์นะครับผมเป็น Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายบนนะครับผม และในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Heartlead LE นะครับผมเป็น map ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในการเล่นแบบ ladder ในซีซั่นปัจจุบันนี้นะครับ มาพร้อมกับ patch มาพร้อมกับ patch ใหม่ล่าสุดนี้เลยนะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นสีน้ำเงินพิมพ์ว่า I am Cyclones นี่คือเขาจะเล่นไซโคลนใช่ไหมฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม แต่ไซโคลนนี่อย่างที่รู้ๆกันนะฮะว่า patch ล่าสุดนี้ก็ได้ buff เยอะอยู่ แล้วก็ nerf เยอะเช่นกันนะ ที่แน่ๆนี่คือสร้างง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องต่อ Tech Lab แล้วนะ ทำให้ Factory สามารถที่จะสร้างไซโคลน2คันได้พร้อมกันนะ ส่วนฝั่งสีแดง ที่เป็น Protoss ว่ายังไงครับ ไม่มาสร้างตรงนี้นะครับ ไม่ได้สร้างตรงนี้เพื่อ wall บ้านนะครับ แต่ว่าสร้างตรงนี้นะ วาง pylon สร้าง gateway เลยนะป้องกัน Reaper กระโดดขึ้นมานะครับ จริงๆจะบอกว่าป้องกันมันก็ไม่เชิงหรอก น่าจะเรียกว่าสร้างไว้เพื่อเปิด vision ดีกว่านะฮะ ถ้า Reaper โดดขึ้นมาจะได้มองเห็นเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง probe มาเอามา scout นะฮะเจอ SCV ไล่จิ้มเลยนะจังหวะนี้ช็อตกันไปจิ้มกันมานะฮะ อย่างนี้แล้วยังไงฝั่งสีแดงเอ้ยสีน้ำเงินจะเล่นอะไรครับสีน้ำเงิน คุณควรที่จะสร้าง unit นะ แต่ดูทรงแล้ว อ๋อไม่สร้าง unit นะ สร้างเป็น reactor ก่อนนะครับจังหวะนี้ส่วนตรงนี้ Factory นะครับกำลังมานะ จังหวะเมื่อกี้นี่คือ เก็บตังค์สร้าง Factory ก่อนนะฮะแล้วค่อยลง Reactor ก็แสดงว่าเขาน่าจะเล่นไซโคลนนะฮะ <laughs> น่าจะเล่น Mech นั่นแหละ Mech ยานเกราะนะฮะพวกหุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นนะพวกยานยนต์นั่นแหละ แปลแบบตรงตัวนะและในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสีแดงตัดสินใจลง base 2ก่อนเลยนะ ตรงนี้ Cybernetics Core เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้คือ wall เต็มที่เลยนะปิดหมดเลยนะครับ Reaper โดดขึ้นมาออกไม่ได้นะฮะต้องติดอยู่บริเวณนี้เท่านั้นนะ โอเค Research Warp Gate ตามสูตรนะออกเป็น Stalker ก่อนนะครับฝั่งสีแดง นั่นไงครับ Reactor เสร็จปั๊บโอ้เลือดไม่เต็มด้วยนะออกเป็นไซโคลนจริงๆด้วยนะครับ2คันนะฮะ ว้าวFactory อีกที่หนึ่งแล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Reactor อีกแล้วนะฮะ แต่คุณอย่าลืมนะว่า ไซโคลนเนี่ยถ้าจะเอาให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดคุณต้องอัปเกรดให้มันด้วยนะ อย่างเช่นอัปเกรด เพิ่ม ความเร็วในการเคลื่อนที่นะ เพราะว่า patch นี้นี่ไซโคลนถูก nerf speed นะ movement speed ความเร็วในการเคลื่อนที่นะ ต้องอัปเกรดจาก Tech Lab นะ แต่ถามว่าความป่วนแล้วก็ความน่ารำคาญยังอยู่ไหมก็ตอบได้เลยนะว่าเหมือนเดิมนะ โอเคตรงนี้ฝั่งสีแดง shield battery นะฮะ โอเคแล้วเขาสร้างอะไรอีกนะ อ๋อไม่ได้สร้าง unit ต่อสู้มาแล้วนะ Stalker โอเค Stalker 2ตัวนะครับแล้วก็เปิดเป็น Robotics Facility นะส่วน Twilight Council ตอนนี้ก็กำลัง Research ทุย ขออภัยครับลิ้นพันกัน <laughs> Research ความสามารถ Blink ของ Stalker อยู่นะ แน่นอนครับแสดงว่าฝั่งสีแดงเขาจะเล่นไปที่ Stalker นะซึ่งก็ ผมว่าดีอยู่นะ Stalker นี่เป็น unit ที่เอาไว้ counter Cyclone อยู่แล้วนะ มันจะได้ Blink ได้นะไซโคลนนี่มันมี skill Lock On นะครับซึ่ง ทำให้มันสามารถยิง เป้าหมายที่ถูก lock on เนี่ยได้ไกลกว่า เป้าหมายที่ไม่โดน lock on นะนั่นแหละ แต่รู้สึกว่า damage น่าจะโดน nerf ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดใน patch ล่าสุด เพื่อไม่ให้มันดู OP เกินไปฮะ โอเคแล้วตอนนี้มาแล้วนะครับไซโคลน1 2 3 4 5 6 คันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ Stalker 4ตัว ไหวไหมครับผมไซโคลนแตก1นะจังหวะนี้ แตก2ไม่ยังนะครับแต่ว่า Stalker ก็แตก1เช่นกันนะจังหวะนี้ lock on โอ้โห lock on ยิง shield battery เลยนะแตกไหมครับไม่แตกนะ Stalker ต้องคุมดีๆนะครับเอ้ยเกือบแตกนะไซโคลน ยังไงครับจังหวะนี้วิ่งมาเติมแตกไปอีกหนึ่งนะ จังหวะนี้แล้วฝั่งสีแดงมีการยก barracks มาด้วยคุณจะทำอะไรครับเนี่ย จะมา scout เหรอฮะหรือยังไงถ้ามาอย่างนี้เนี่ยอาจจะโดน Stalker สอยร่วงนะ โอเคอ้าว shield battery บึ้มไปแล้วนะฮะ ต้องสร้างเพิ่มนะครับโอ้สร้างเพิ่ม2จุดเลยนะ ว้าว จะเล่น proxy barrack เลยฮะ โอเคตอนนี้เลือดส้มนะยังไม่ถึงขั้นแดงนะครับถ้าถึงขั้นแดงเลือดมันจะลดเรื่อยๆนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ปะทะกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับมีการกดไซโคลนมาเพิ่มอีก4คันนะ mass Cyclone แน่นอนครับจังหวะนี้แล้วฝั่งสีแดงตั้งหลักไม่ทันนะครับมี Stalker แค่นั้นนะฮะ ตอนนี้ Immortal กำลังมานะครับยังไงครับ pylon แตกไฟดับนะครับโอ้ย shield battery ใช้งานไม่ได้นะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับ พังนะฮะ ผมว่าฝั่งสีแดงน่าจะแพ้นะถ้าว่าสีแดงไม่สามารถป้องกัน base 2ไว้ได้ จริงๆต้องบอกว่าถ้าสีแดงไม่สามารถสร้าง unit ขึ้นมากันได้ทันนะ นั่นแหละ ยังไงครับไซโคลนเจอ Stalker เจอ Immortal ยิงเลยครับจังหวะนี้ บึ้มไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ Nexus แตกแน่นอนฮะ ผมว่านะ เพราะ Stalker นี้น่าจะหนีไม่ทันโอเคเรียบร้อยครับ ยิง probe ยิง pylon ไม่ยิง pylon ฮะ ยิง Stalker ก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเดี๋ยวคุณดึงคนงานไป จะเอาไปโจมตีไซโคลนนะครับ มันไม่ได้นะฮะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินดูเดือดมากนะฮะตานี้ ตอนนี้ก็เป็น diamond ชนกับ diamond นะฮะ เดี๋ยวไงครับ ยิง Nexus นั่นแหละครับ บึ้มเรียบร้อยนะ โอ้โห congrats โอ้โห ฝั่งสีแดงบอก congrats นะฮะ ยินดีด้วย คุณนี่สุดยอดมากไปเลยนะ ฝั่งสีแดง เอ้ย ฝั่งสีน้ำเงินก็บอกแล้วว่า เอ้ย ก็พูดว่าบอกแล้ว It is OP I mean yeah อะไรแบบนี้ But what the hell is real stupid เอาไปว่าเขาอีกปะโถ ฝั่งสีแดงคุณคิงเนิร์ดอุตส่าห์ชมแล้วก็ไปว่าเขาอีกนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าไซโคลนนี่จะโดน nerf ไปแต่ว่าถ้าสร้างมาเยอะๆอย่างนี้มันก็ OP อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณออตเตอร์ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านยังสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ